วันนี้พบกับ ออนิวใบหลิว ชาแนล นะคะ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการ อะไรนะ เราจะมาสอนวิธีการ slow motion ในแอป Cap Cut นะคะ ก่อนอื่นก็ให้เข้าแอป Cap Cut เลย วันนี้เสียงเงียบนะ เสียงเงียบนะคะ แล้วก็เลยไม่มีใครมากวนนะ ก็ ก็ให้ทุกคนนะคะ เอาวิดีโอมาหนึ่งวิดีโอเนาะ แล้วก็เลือกตรงที่เราจะสโลว์นะคะ เราจะเปิดเสียงให้ดูก่อนนะ อ่ะ ให้กดพอเสร็จแล้วนะคะ ให้กดไปที่ตัวคลิปเนาะ แล้วก็กดที่แบ่งแยก เสร็จแล้วก็จะให้กดเข้าไปในวิดีโออีกอันนึงนะคะ แล้วก็กดที่ความเร็ว แล้วก็กดที่โค้งนะคะ เสร็จแล้วก็กดที่กำหนดเองนะ ต่อไปก็กดเข้าไปที่แก้ไขนะ แล้วก็ปรับลงมาอีก ปรับลงมาไม่ต้องสุดมากนะ เดี๋ยวมันจะสโลว์เกินไป แต่ถ้าใครอยาก อย่าพึ่งนะ ถ้าใครอยากให้มันสโลว์เยอะๆนะคะ ก็ให้ปรับมาเลยนะ แต่เราไม่เอานะ เราจะเอาเป็น อ่า เสร็จแล้วใช่ไหม
ที่
เราจะให้ฟังเสียงก่อนนะ
ที่มีใจแต่หัวใจมากกว่าสิ่งนั้น
เห็นไหมมันจะเป็นเสียงสโลว์แบบนี้ ทุกคนไม่ต้องตกใจนะคะ อ่ะ เปิดเสียงให้ดูอีกนะ
ที่มีใจแต่หัวใจมากกว่าสิ่งนั้น
แต่ถ้าใครอยากได้เสียงสโลว์ก็ไม่ต้องปิดเสียงนะคะ ถ้าจะปิดเสียงก็กดที่ระดับเสียงแล้วก็กดปิดค่ะ แล้วก็กดที่เพิ่ม กดที่เพิ่มการสร้างเสียงนะคะ แล้วก็กดที่แยกแล้ว ให้ แล้วก็กดที่วิดีโอตรงนี้เดิมเหมือนเดิมนะ แต่ถ้าวิดีโอยาวเกินไปนะคะ ก็อันนี้มันเป็นส่วนของที่สโลว์อยู่แล้วเนาะ ก็ไม่เป็นอะไรนะคะ ถ้าสโลว์ก็คลิปก็จะยาวนะคะ แล้วก็กดที่แบ่งแยกเหมือนเดิม แล้วก็กดลบเลย
ที่มีใจแต่หัวใจมากกว่าสิ่งนั้น
เห็นไหมคะ มันก็จะสโลว์แล้วนะคะ คลิปนี้ก็จบไปแล้วนะ อี พี ต่อไปเราจะมาสอนทำคลิปแบบอื่นอีกนะคะ ให้คอมเมนต์มาใต้คลิปนะว่าจะให้ทำคลิปอะไรนะ